มีคำถามที่สำคัญมากมายเกี่ยวกับการลดน้ำหนัก เพราะหลายๆ คนก็รู้วิธีที่จะลดน้ำหนัก มีความรู้เรื่องราวการลดน้ำหนักเป็นอย่างดีแต่ไม่สามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จผมขอบอกว่า วิธีลดน้ำหนักกับทำให้สำเร็จจริงนั้น มันไม่เหมือนกัน ความสำเร็จอยู่ที่การลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และการจัดการจิตใจการมีเป้าหมายที่ชัดเจนต้องการมันจริง ๆ ครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับมาบอกกับหลักการ หก ขั้นตอนทำให้การลดน้ำหนักประสบความสำเร็จ หนึ่ง. ตั้งเป้าหมายที่ชัดและเป็นจริง ไม่ใช่ อยากผอม แต่ควรเป็นต้องการผอมจริง ๆ มีเป้าหมาย ลด ห้า กิโลกรัมใน สอง เดือน หรือใส่กางเกงเอว สามสิบสอง ให้ได้ เป็นเป้าหมายที่จับต้องได้ จะทำให้คุณมีกำลังใจมากกว่า สอง. วางระบบติดตามผลจดบันทึกอาหารและการออกกำลังกายทุกวัน ทำ checklist ตัวเราเองว่า เราทำอะไรแล้ว หรือไม่ได้ทำอะไรเพื่อช่วยให้เราได้ทำสิ่งสำคัญที่ควรทำในแต่ละวันได้ครบถ้วน ชั่งน้ำหนักหรือวัดสัดส่วนสัปดาห์ละครั้ง ไม่ต้องทุกวัน เพราะน้ำหนักขึ้นลงได้จากน้ำและเกลือ ใช้แอปและเครื่องชั่งที่สามารถบอก Body Composition ได้ สาม. ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ อธิบายว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เน้นกินอาหารดีต่อสุขภาพ ส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อนุญาตให้กินของที่ชอบ ขนมของหวาน แบบพอประมาณจะช่วยลดความรู้สึกอึดอัดไม่เครียดจนล้มเลิกไปซะก่อน สี่. สร้างวินัยเล็กๆ แต่ต่อเนื่องกินผักเพิ่ม หนึ่งถึงสอง มื้อต่อวัน เดินเพิ่มวันละ ห้าพันเก้าร้อย ถึง หมื่นเก้าพัน ออกกำลัง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีต่อวัน โดยเราต้องทำได้จริงทุกวัน ดีกว่าทำหนักแล้วหยุด ห้า. จัดการจิตใจและสิ่งแวดล้อม หาเพื่อนที่จะลดน้ำหนักด้วยกันหรือบอกเพื่อนของเรา บอกคนในครอบครัวให้ช่วยสนับสนุน และรับรู้เรื่องของเรา หรือมีคนคอยคุยด้วยเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนัก หก. จัดบ้าน เก็บขนมหวานไว้ให้ไกลหรือซื้ออาหารที่มีประโยชน์ติดตู้เย็น ให้รางวัลให้ตัวเองเมื่อทำได้ตามเป้า เช่นลดได้ สอง กิโลกรัม จะซื้อเสื้อผ้าใหม่หรือไปเที่ยว สรุป ความรู้คือแผนที่ ความสำเร็จจริงคือการเดินตามแผนนั้นทุกวัน เคล็ดลับคือ ความสม่ำเสมอ และวิธีคิดบวก เพียงเท่านี้เพื่อนๆ ก็จะบรรลุผลบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้น และมีหุ่นสวยงามรูปร่างดีมีสุขภาพที่ดีมีความมั่นอกมั่นใจขึ้นครับ